สวัสดีเจ้า วันนี้ศิริกานจะพามาอัปเดตบ่อปู บ่อปูนาที่ศิริการได้นำมาเลี้ยงเนาะ ก็จะ ดูทุกตัวก็อยู่อย่างมีความสุขนะเจ้า เนาะ เอาดินมาใส่ให้หน่อยนึงก็คือเลียนแบบให้มันเหมือนธรรมชาติให้มากที่สุดเจ้า เลียนแบบให้เหมือนธรรมชาติให้มากที่สุด แต่ก็เปลี่ยนน้ำให้ทุกวันนะเจ้า เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำเนาะ แล้วก็เอาอาหารให้เปิ้นสองเวลานะเจ้า อันนี้ก็ได้ความรู้มาจาก ได้ความรู้มาจาก อะไรนะ คนที่เป็น เป็นรู้เนาะ เนี่ย ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆนะเจ้า ก็นาง อันนี้ อันนี้ตัวแม่นะเจ้า อันนี้ตัวแม่ นี่ตัวแม่เนาะ ตัวแม่ แล้วก็ถ้าเป็นกล้ามตัวโตนี่จะเป็นตัวผู้เนาะ เป็น ตัวผู้แบบเนี้ย แบบเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวตัวนี้ตัวผู้เจ้า นี่ นี่กล้ามตัวโตกล้ามใหญ่ๆเลยเจ้านี่ สองตัวสามตัวอยู่ด้วยกันนี่ สองตัวนี่ตัว ตัวนี่ตัวผู้เจ้าเนาะ กล้ามใหญ่ๆเนี่ยเจ้า เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ไปแล้ว ถ้าเป็นตัวแม่นี่มันจะหลัง หลังตัวใหญ่ๆเจ้า หลังตัวใหญ่แล้วก็กล้ามเล็กๆเนาะ อันนี้ อันนี้กล้ามใหญ่มาก อันนี้รอมาก ตัวนี้รอมากเจ้า อันนี้แลมโบ แลมโบ แลมโบนะคะ นี่นี่แลมโบเนาะ นี่นะคะ อัปเดต อัปเดตล่าสุดเนาะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปส่องมาใส่เรื่อยๆเจ้า เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะล่างบอยังไง เดี๋ยวจะปล่อยน้ำออกเลยเจ้า ก็จะมีความเป็นธรรมชาติ เยอะมากเนาะ จะเหมือนก็อยู่ในนาเลย ถ้าจะเลี้ยงเหมือนให้เขาอยู่ในนาเลยเจ้า ปล่อยน้ำออกก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำใหม่เจ้า น้ำมันขุ่นเนาะ ก็บ่ตายเจ้า บ่ตายเนาะ ออกหมดละ เนี่ยอยู่ใต้พระใต้พักเนี่ยเต็มเลยเจ้า เนี่ยเห็นก็ เนี่ยอยู่ใต้เนี่ยเต็มเลย เนี่ย เนี่ย ต้องเอาต้นไม้มาใส่ให้เพิ่นนะเจ้าผักตบชวาเนาะ ตอนนี้เขาก็ใส่ผักตบไว้เนาะ อันนี้กับดินนี่กับเหมือนกับดินเหมือนกับเขาอยู่ที่กลางทุ่งนาจริงๆเนาะเขาจะใส่ดินไว้แบบนี้เลย อันนี้ก็คือลองผิดลองถูกเนาะ ลองผิดลองถูกเนาะ ลองเนี่ยลองทำไป เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบให้มันเหมือนอยู่ในธรรมชาติมากที่สุดเนาะ จะบอกทำอะไรมาก เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำใส่เจ้า จะมาดูกันเนาะพัฒนาการว่ามันจะโตขึ้นไหมหรือว่ามันจะตายไหม แต่หลังจากที่ปล่อยไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ อันนี้ปูนี่ปล่อยไปได้หนึ่งอาทิตย์เจ้า ก็คือรอดเจ้าบ่ตายเนาะ มีตายส่วนน้อยตัวเล็กๆตัวที่มันเป็นปูนิ่มเนาะ ตอนแรกเขาเอามาใส่เขาหมูหูเก็บใส่ไปหมดเลยเจ้า ทั้งปูนิ่มปูไข่ใส่ไปหมดเลยเนาะ ก็เลยทำให้มีปูตายเนาะ แต่ตัวที่แข็งแรงก็คือบ่ตายเลยเนาะ บ่ตายเลยเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทายน้ำออกอีกทีนึงเนาะ ก็จะพยายามเปลี่ยนน้ำเจ้า แต่ก็บ่เหม็นนะ น้ำน้ำนี่คือบ่มีกลิ่นเหม็น มีแต่กลิ่นดิน กลิ่นดินที่แบบว่า เหมือนกับ กินดินเหมือนเหมือนเหมือนอยู่กลางทุ่งนาเจ้ากินแบบนั้นแหละเนาะ เราก็จะพยายามทำให้มันเหมือนธรรมชาติ เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด ลองดูเนาะ ลองดูว่าวิธีของศิริการนี่มันจะเป็นจะไดแล้ว ถ้าไผถ้าไผมีความรู้ดีๆ แนะนำได้นะเจ้า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้จิมนะเจ้า แนะนำมาจิมว่าสมควรจะทำยังไง เอาอะไรใส่ เอาอะไรให้ปูกินนี่นะเจ้า บ่ฮู้ ตอนนี้ก็คือ ทดลองเนาะ เป็นการทดลอง เป็นการทดลอง ก็คือยังบ่ยังบ่มีความรู้อะไรเลย เริ่มจากการที่ไปจับปูนามาเลี้ยงเนาะ เริ่มจากการที่ไปจับปูนามาเลี้ยงเนาะ จับปูนามาลองใส่บ่อดูว่าจะตายก่อ เพราะว่าปกติถ้าเราจับมาใส่ถังหรือว่าใส่กะละมังไว้มันคืนเดียวมันก็จะตายเนาะ แต่เราเอามาใส่แบบนี้เราก็ลองดูว่าเราเอามาใส่ไว้แบบนี้ดู ดูว่าปูจะตายไหมเนาะ อันนี้สรุปแล้วคือหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปไม่ตายนะคะ ปูบ่ตายเนาะ ปูบ่ตายเจ้า ก็เอาดินมาใส่ให้เพิ่นตัวให้เพิ่นได้อยู่เหมือนอยู่ธรรมชาติจริงๆเนาะ โอเคเนี่ยเจ้าอยู่บนนี่เต็มเลยเนาะ เขาก็จะชอบอยู่แบบกึ่งบกกึ่งน้ำนะเจ้า ก็คือทำท่อตะแคงตะแคงไว้ใส่ ให้มันเป็นน้ำกึ่งหนึ่งเป็นเป็นบกกึ่งหนึ่งเจ้าเนาะเพื่อที่จะให้เป็นได้ขึ้นมาอยู่ บนบกตัวอยู่ในน้ำได้ตัวเจ้าแล้วแต่ตัวไหนอยากลงน้ำก็ลงอยากตัวไหนอยากขึ้นบกก็ขึ้นนะเจ้า นี่เต็มเลย นี่เจ้า ก็กันอยู่ข้างทางเต็มเลยเนาะ มันก็อยู่ใต้อยู่ใต้พักตบนั่นเต็มเลยเจ้า ตอนนี้ก็ล้างบ่อปล่อยน้ำทิ้งไปสองสามน้ำเจ้า ก็ทำความสะอาดเนาะ ตอนนี้เขาเริ่มปล่อยน้ำเริ่มจะใส่น้ำเข้าไป ก็เปลี่ยนน้ำอาจจะสองสามวันสามวันเปลี่ยนข้างอะไรนะเจ้าเนาะ ความคิดของศิริการนะ ตอนนี้ก็คือใส่น้ำไปประมาณนี้เนาะก็ทิ้งไว้ให้มันเป็นบก ให้เขาได้อยู่บกตัวให้อยู่ในน้ำตัวเนาะ ก็เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยเนาะ ก็จะอยู่เนี่ยเจ้าเขาจะอยู่ใต้พักนี่แหละนะคะ เดิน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 เนาะ เป็นบ่อวงเนาะบ่อปูนบ่อวง โอเคค่ะแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่ามัน เป็นยังไงเนาะเจ้าเนาะ อัปเดตให้ดูว่ามีปูตายอีกไหมเนาะอันนี้ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ก็คือว่าโอเคบ่ตายเจ้าเนาะ happy happy เจ้าเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาดูนะเจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ขอคำแนะนำตัวเนอเจ้าไผมีความรู้ดีๆก็ขอคำแนะนำตัวเนอ ฝากทิ้งคอมเมนต์ทิ้งคำแนะนำไว้ที่ใต้คลิปให้จิมนะเจ้าเนาะ ก็มือใหม่หาทำเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้าบ๊ายบายเจ้าสวัสดีเจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ